ในช่วงเวลานี้นะคะที่สหรัฐอเมริกานั้นยังคงเผชิญกับพายุทอร์นาโดพัดถล่มในหลายพื้นที่ล่าสุดค่ะที่โอกลาโฮมาพายุทอร์นาโดพัดเข้าถล่มบ้านเรือนของประชาชนเสียหายเป็นวงกว้างมีรายงานผู้บาดเจ็บอย่างน้อยสองคนค่ะส่วนที่โปแลนด์เผชิญกับพายุฝนฟ้าคะนองและพายุลูกเห็บพัดถล่มเป็นวงกว้างบริเวณพื้นที่ด้านตะวันตกของประเทศค่ะจะเห็นตามท้องถนนเนี่ยขาวโพลนแล้วก็ถูกปกคลุมไปด้วยลูกเห็บขณะเดียวกันถ้าไปดูที่อิตาลีนะคะมีรายงานว่าณเวลานี้ค่ะเผชิญกับเหตุการณ์แผ่นดินไหวอย่างต่อเนื่องโดยเบื้องต้นมีรายงานนะคะว่าแผ่นดินไหวที่เกิดขึ้นวัดความรุนแรงได้ขนาด สี่จุดสี่ ในช่วงเย็นวานนี้ตามเวลาท้องถิ่นจุดเกิดเหตุแผ่นดินไหวก็คือที่บริเวณแคมปิเฟลเกรซึ่งเป็นที่ราบกว้างใหญ่ที่เคยเป็นปากปล่องของภูเขาไฟอยู่ใกล้กับเมืองเนเปิลทางตอนใต้ของอิตาลีศูนย์กลางของแผ่นดินไหวในครั้งนี้อยู่ลึกลงไปใต้ดินประมาณ สาม กิโลเมตรแรงสั่นสะเทือนเนี่ยสร้างความเสียหายเล็กน้อยให้กับอาคารบ้านเรือนและก็สิ่งปลูกสร้างในเมืองบอสซูโอลีสะพานบางแห่งเกิดรอยแตกบริเวณโครงสร้างกำแพงและผนังบ้านเรือนแตกร้าวบางส่วนและแรงสั่นสะเทือนค่ะยังรับรู้ได้ไปถึงเมืองเนเปิลซึ่งอยู่ห่างออกไปราว ยี่สิบ กิโลเมตร ประชาชนในเมืองราว สี่พัน คนต้องอพยพออกจากบ้านเรือนไปนอนตามเต็นท์ที่ทางการจัดเตรียมเอาไว้ให้เพราะเกรงนะคะว่าจะเกิด after shock ตามมาสำหรับแผ่นดินไหวขนาด สี่จุดสี่ นี้นับว่าเป็นแผ่นดินไหวรุนแรงที่สุดที่เกิดขึ้นที่บริเวณแคมปิเฟเกในรอบกว่า สี่สิบ ปีขณะที่สถาบันธรณีวิทยาและภูเขาไฟแห่งชาติของอิตาลีเปิดเผยว่าแผ่นดินไหวในครั้งนี้เป็นส่วนหนึ่งของแรงสั่นสะเทือนใต้พิภพที่เกิดขึ้นบ่อยครั้งในพื้นที่ หลังจากเกิดแผ่นดินไหวขนาด สี่จุดสี่ ค่ะก็มีแรงสั่นสะเทือนขนาดมากกว่า สองจุดศูนย์ หลายสิบครั้งในรอบ สี่สิบแปด ชั่วโมงที่ผ่านมาและถ้านับย้อนไปถึงเดือนเมษายนจะพบว่าเกิดแรงสั่นสะเทือนในบริเวณนี้มากกว่า หนึ่งพันสองร้อย ครั้ง ส่วนภาพต่อไปนี้ค่ะเป็นพายุลูกเห็บที่พัดถล่มเมืองในพื้นที่ทางตะวันตกของประเทศโปแลนด์ในวันที่ ยี่สิบ พฤษภาคมตามเวลาท้องถิ่นส่งผลทำให้เกิดน้ำท่วมยานพาหนะและผู้คนนะคะต้องสัญจรท่ามกลางถนนที่มีน้ำท่วมและกองลูกเห็บที่จะเห็นเป็นสีขาวโพลน ซึ่งจะเห็นภาพของหญิงรายหนึ่งค่ะถูกน้ำท่วมขังแล้วเธอก็ติดอยู่ในรถและได้รับการช่วยเหลือออกมาทำให้รอดออกมาจากรถได้อย่างปลอดภัย ขณะที่หน่วยงานอุตุนิยมวิทยาของโปแลนด์เตือนว่าพายุที่พัดถล่มรอบนี้มีความรุนแรงและจะสร้างความเสียหายตลอดทั้งวัน ยี่สิบเอ็ด พฤษภาคมตามเวลาท้องถิ่นโดยพื้นที่ทางตะวันตกและตะวันออกเฉียงใต้ของประเทศจะได้รับผลกระทบจากพายุลูกเห็บฝนตกหนักและลมกระโชกแรง ส่วนภาพที่เมืองบุยเทนโพสของเนเธอร์แลนด์ค่ะเผชิญกับน้ำท่วมสูงตามท้องถนนทำให้รถยนต์ต้องแล่นฝ่ากระแสน้ำท่วมที่สูงประมาณครึ่งของล้อรถอุตุนิยมวิทยาเนเธอร์แลนด์นะคะได้ประกาศเตือนภัยพายุฝนระดับสีเหลืองในพื้นที่ส่วนใหญ่ของประเทศและก็เตือนว่าบางพื้นที่จะเผชิญพายุฝนฟ้าคะนองและจะมีลูกเห็บตกลงมารวมถึงอาจจะเกิดฝนตกหนักสูงสุด สี่สิบ มิลลิเมตรภายในระยะเวลาเพียงสั้นๆและปริมาณฝนดังกล่าวเกือบจะเท่ากับครึ่งหนึ่งของปริมาณฝนตกเฉลี่ยทั้งเดือนพฤษภาคม ส่วนภาพต่อไปนี้ค่ะเป็นภาพมุมสูงความเสียหายที่เกิดขึ้นจากพายุทอร์นาโดที่พัดถล่มบ้านเรือนและฟาร์มใกล้กับเมืองยูเนียนในรัฐโอกลาโฮมาของสหรัฐ โดยทางสำนักข่าว เค โอ ซี โอ ได้รายงานว่าบ้านเรือนหลายหลังพังยับเยินจากอิทธิพลของพายุทอร์นาโดลูกหนึ่งที่พัดถล่มใกล้ชุมชนชานเมืองโอกลาโฮมาซิตี้ตามรายงานระบุได้ว่ากลุ่มผู้ไล่ล่าพายุได้เห็นพายุทอร์นาโดอย่างน้อยสองลูกที่เกิดจากระบบพายุรุนแรงที่พัดผ่านรัฐโอกลาโฮมาในช่วงกลางคืน เจ้าหน้าที่รายงานว่าพายุทอร์นาโดยังทำให้มีผู้บาดเจ็บอย่างน้อยสองคนแต่ไม่มีรายงานผู้เสียชีวิต นอกจากนี้ค่ะประชาชนในเมืองฮิวสตันรัฐเท็กซัสมากกว่า สองแสน คนยังคงเดือดร้อนอย่างหนักจากไฟฟ้าดับเป็นวงกว้างหลังจากเผชิญกับพายุลูกใหญ่พัดถล่มเมื่อสัปดาห์ที่ผ่านมาทำให้ประชาชนต้องทนทุกข์กับสภาพอากาศที่ร้อนจัดหลังเกิดคลื่นความร้อนรุนแรงเข้าซ้ำเติมโดยเมื่อสัปดาห์ที่ผ่านมาเกิดพายุรุนแรงทำให้มีผู้เสียชีวิตไปแล้วอย่างน้อยเจ็ดคน ส่วนที่เขตปกครองตนเองกว่างซีจ้วงทางตอนใต้ของจีนหลายเมืองกำลังเผชิญกับฝนที่ตกลงมาอย่างหนักทำให้เกิดน้ำท่วมขังบนถนนการจราจรติดขัดโดยบางพื้นที่นะคะพบปริมาณน้ำฝน หนึ่งชั่วโมง
กรมอุตุนิยมวิทยาเปิดเผยว่า
สูงถึงหนึ่งร้อยแปดสิบเก้า มิลลิเมตรทุบสถิติปริมาณน้ำฝนรายชั่วโมงที่สูงที่สุดก่อนหน้านี้ทางอุตุนิยมวิทยาท้องถิ่นได้ประกาศเตือนเรื่องฝนตกหนักรุนแรงระดับสีแดงในช่วงเช้าของวันอาทิตย์ตามเวลาท้องถิ่น จากนั้นค่ะเมืองหนานหนิงก็เผชิญกับฝนตกหนักจนทำให้บางพื้นที่น้ำท่วมสูงถึงระดับเอวประชาชนรวมไปถึงรถอีกจำนวนมากติดค้างอยู่ตามท้องถนนและต่างก็ได้รับผลกระทบจากเหตุการณ์น้ำท่วมรุนแรงในครั้งนี้ค่ะ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมรายการ ที เอ็น เอ็น ข่าวดึกนะคะ อย่าลืมกด subscribe กดกระดิ่ง กดไลค์ กดแชร์ในทุกช่องทางออนไลน์ของ ที เอ็น เอ็น ช่อง สิบหก ด้วยนะคะ เพื่อที่คุณผู้ชมจะได้ไม่พลาดรับชมรายการสด และคลิปวิดีโออื่นๆที่น่าสนใจอีกมากมายเลยค่ะ